สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการดูแลผิวของผู้หญิงตั้งครรภ์ค่ะ ผู้หญิงเมื่อเริ่มตั้งครรภ์นะคะ ก็จะเริ่มมีปัญหาเรื่องของผิวหน้านะคะ สภาพผิวก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดจากปัญหาของฮอร์โมนที่เรียกว่าโปรเจสเตอโรนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวมันหรือสิว หรือผิวแห้งสลับไปสลับมานะคะ จะใช้ครีมอะไรก็รู้สึกว่าจะยากไปหมดเลย และอีกอย่างหนึ่งคุณแม่หลาย ๆ ท่านก็คงจะกังวลว่า เนี่ยใช้ครีมตัวนี้จะปลอดภัยกับ ลูกเราหรือเปล่า วันนี้หมอก็เลยมีคำแนะนำในการเลือกครีมสำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์มาฝากค่ะ สิ่งที่คุณแม่จะต้องมีความรู้ก่อนก็คือว่า เอ๊ะ แล้วครีมหรือผลิตภัณฑ์อะไรที่เราอะต้องระวังบ้างนะคะ ดังนั้นการที่เราไปเลือกซื้อครีมเนี่ย คุณแม่มักจะไปดูข้างผลิตภัณฑ์เนาะว่ามันมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอะไรบ้าง แล้วมันจะมีผลต่อลูกเราหรือเปล่า นี่คงจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดถูกไหมคะ อยากสวยก็อยากสวยนะคะ ห่วงลูกก็ห่วงลูกเนาะ อันที่หนึ่งนะคะ คือครีมที่เลือกใช้ต้องไม่มีวิตามิน เอ ค่ะ ในส่วนผสมของครีมนะคะ ที่บอกว่าวิตามิน เอ เนี่ย เราจะต้องหาคำว่าวิตามิน เอ หรือเรตินอลนะคะ หรือ retinoic acid ค่ะ พวกนี้ก็จะเขียนอยู่ในผลิตภัณฑ์นะคะ ส่วนใหญ่มักจะเป็นเรตินอล เพราะว่าจริงๆแล้วในงานวิจัยอ่ะมีผลต่อทารกในครรภ์ คือทำให้เกิดความพิการได้ สองก็คือไฮโดรควิโนนค่ะ ตัวไฮโดรควิโนนเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการลดรอยดำนะคะ เช่นลดฝ้า แต่ว่าในตัวการใช้ไฮโดรควิโนนเนี่ยในทางการแพทย์เนี่ยจะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของคุณหมอผิวหนังนะคะ เพราะว่าการใช้ไฮโดรควิโนนในระยะเวลายาวนานหรือใช้ในปริมาณที่มากอะค่ะ ก็จะทำให้เกิดผลเสียต่อผิวหน้า ผิวหน้าก็จะกลายเป็นผิวหน้าที่มีรอยดำ เรียกว่า ochronosis โดยที่มันจะไม่สามารถกลับคืนมาเป็นสภาพปกติได้ แล้วจะค่อนข้างรักษายากนะคะ แล้วก็สำคัญก็คงจะมีผลต่อทารกในครรภ์ได้ด้วยนะคะ และไฮโดรควิโนนเองเนี่ยนะเขาเรียกว่าเป็นสารก่อมะเร็งนะคะ เอ๊ะเราจะรู้ได้ไงว่ามันมีสารไฮโดรควิโนนนะคะ ก็ต้องดูผลิตภัณฑ์ที่น่าเชื่อถือ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ที่เราใช้นะคะก็คือมักจะไม่ค่อยมีไฮโดรควิโนนแล้วแหละในปัจจุบันน่ะ เพราะว่ามันก็ผ่านอย.อะไรเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ว่าลองดูนะคะ เพราะผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดบางทีที่มันถูกเกินไปอย่างเงี้ย แล้วก็บอกว่าลดรอยดำเนี่ยได้ภายใน สามถึงห้า วันหรือ หนึ่ง สัปดาห์ หรือว่าทานแล้วรู้สึกขาวภายใน หนึ่ง สัปดาห์เนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่อาจจะมีไฮโดรควิโนนหรือสเตียรอยด์เป็นส่วนผสมนะคะ ซึ่งต้องระมัดระวังอย่างมากนะคะ ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพจริงๆนะคะ อันที่สามคือพาทาเลตนะคะ พาทาเลตเนี่ยจริงๆแล้วว่าจะเป็นสารที่จะทำให้เนื้อครีมมีความอ่อนนุ่มนะคะ ในปัจจุบันเราก็ไม่ใช้เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะมีตัวอื่นที่เป็นตัวที่เขาเรียกว่าทำให้ครีมมีความหนืดหรือความข้นที่ที่ปลอดภัยกว่านะคะ แต่ว่าราคาจะสูงกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นการใช้พาทาเลตเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นสารที่มีผลที่จะไปรบกวนการทำงานของต่อม ไร้ท่อในร่างกายได้ ซึ่งมีผลต่อฮอร์โมนของร่างกายงั้นคือพยายามเลือกเลือกใช้ดังนั้นหมอแนะนำเลยว่าในผลิตภัณฑ์ที่เราจะเลือกใช้อะค่ะจะแนะนำให้คุณแม่เนี่ยช่วยอ่านผลิตภัณฑ์ก่อนว่าในส่วนผสมมีตัวอะไรบ้าง ถ้าไม่ไม่ไม่มั่นใจจริงๆ ก็อาจจะลองปรึกษาคุณหมอด้านผิวหนังดูด้วยนะคะ ว่าอันนี้ใช้ได้หรือเปล่า อันที่สี่คือตัวฟอร์มาลดีไฮด์นะคะ ตัวฟอร์มาลดีไฮด์เนี่ยจะเป็นสารที่กันเสียนะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้ตัวนี้ในการผสมในครีมนะคะ แต่ว่าเราจะไปใช้พวก พี อี จี หรือว่าเป็นพวกโพลีซอร์เบตแทนนะคะ ซึ่งมีความปลอดภัยกว่า แล้วก็คนตั้งครรภ์ก็สามารถใช้ได้ เพราะว่าฟอร์มาลดีไฮด์เป็นสารก่อมะเร็งนะคะ จะทำให้เกิดมะเร็งได้ อาจจะมีผลอันตรายต่อทารกในครรภ์ของคุณแม่ได้ค่ะ ที่ ห้า ตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือตัวออกซิเบนโซนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่มีในครีมกันแดดนะคะ ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่จะเขียนเลยว่ามีออกซิเบนโซนหรือเปล่า ดังนั้นคุณแม่อาจจะต้องดูนิดนึงว่าถ้ามีออกซิเบนโซนเนี่ยมันมีผลต่อทารกในครรภ์ทำให้เกิดความพิการของทารกได้ ดังนั้นหมอแนะนำเลยว่ายังไงนะคะ การเลือกครีมไม่ว่าจะครีมยี่ห้ออะไรก็ตามนะคะ อ่านส่วนผสมก่อนใช้แล้วก็อาจจะต้องดูตัว product นิดนึงว่า หนึ่งพัน มีความน่าเชื่อถือผ่านการทดสอบจากสถาบันที่น่าเชื่อถือหรือเปล่านะคะ แล้วก็อาจถ้าไม่แน่ใจในเรื่องของของผลิตภัณฑ์หรือของส่วนผสมนะคะ แนะนำให้ปรึกษาแพทย์นะคะ ดังนั้นนะคะ คุณแม่สามารถเลือกใช้ครีมนะคะโดยโดยการอ่านส่วนผสมนะคะ แล้วก็ต้องหลีกเลี่ยงส่วนผสมที่หมอได้บอกไปแล้วห้าตัวข้างต้นนะคะ เพื่อจะไม่ให้เกิดผลเสียต่อคุณแม่เองและลูกน้อยในครรภ์ของเราด้วยนะคะที่อยากแนะนำนะคะก็คือโฟมล้างหน้าตัวนี้นะคะ เป็น ATIA Foaming Face Cleanser นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะไม่มี เอส แอล เอส นะคะก็แล้วก็ไม่มีพาราเบนนะคะ เป็นสารกันเสีย แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ไม่มีซิลิโคนนะคะ ไม่ทำให้อุดตันนะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำหอมด้วย แล้วก็มี Dermatologist Tested ดังนั้นคนที่ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ อันที่สองก็คือคนที่ท้องนะคะ ไม่มีส่วนประกอบอันตรายสำหรับคนท้องนะคะ ใช้ได้อย่างมั่นใจนะคะ ในการล้างหน้าให้สะอาดและดูแลผิวของคุณแม่นะคะครีมที่อยากจะแนะนำให้คุณแม่ใช้แล้วก็ปลอดภัยแล้วก็มั่นใจนะคะ ว่าไม่มีสาร ห้า ตัวที่เป็นอันตรายต่อทารกในครรภ์และตัวคุณแม่เองนะคะ ได้แก่ ATIA DayCream และ ATIA nightcream นะคะ ตัวนี้ก็คือ ATIA Brightening Revival DayCream ส่วนอันนี้ก็คือ ATIA Anti Aging Essence นะคะคำว่า Anti Aging ก็คือทำให้เราดูอ่อนเยาว์นะคะ ไม่แก่ง่าย ส่วน ATIA Brightening Revival DayCream ตัวนี้นะคะ ก็จะมีสารสกัดอยู่ สอง ตัวหลักๆที่สำคัญที่นำเข้าจากต่างประเทศนะคะ เพื่อที่จะให้การบำรุงลึกถึงสู่สภาพผิวสร้างคอลลาเจน แล้วก็ลดริ้วรอยนะคะ ลดจุดด่างดำได้ ตัวนี้หลักๆ สอง ตัวนี้จะมีวิตามิน ซี วิตามิน บี สาม หรือไนอาซินาไมด์แล้วก็วิตามิน อี เพื่อช่วยให้ความชุ่มชื้น ส่วนสารสกัดที่นำเข้าเนี่ย ตัวนี้ก็จะมีรากต้นหญ้าฝรั่งเศส แล้วก็มี สารสกัดจากสาหร่ายทะเล และตัวนี้ที่เป็น nightcream ก็จะมีสารสกัดจากใบอาร์ติโชกนะคะกับ Swiss Apple Stem Cell นะคะ ซึ่งสองตัวนี้ผ่านการทดสอบจากสถาบัน Alba Science นะคะ ในแง่ของการแพ้นะคะ ได้ Dermatologist Tested และยังมี Halal Certification นะคะ ใช้คนคนท้องใช้ได้อย่างมั่นใจ คนแพ้ง่ายก็ใช้ได้ แล้วก็ในเด็กอายุมากกว่า สิบแปด ปีขึ้นไปก็เริ่มดูแลผิวได้ตั้งแต่วันนี้แล้วนะคะ หมอก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับการดูแลผิวของคุณแม่ในระหว่างที่ตั้งครรภ์นะคะ ของ ATIA เนี่ยก็จะไม่มีสารอันตรายนะคะ ดังนั้นคุณแม่สามารถใช้ได้อย่างมั่นใจปลอดภัยใช้ตั้งแต่ก่อนตั้งครรภ์จนกระทั่งตั้งครรภ์หรือกระทั่งคลอดแล้ว ก็ดูแลผิวด้วย ATIA ได้อย่างมั่นใจ สวยสมาร์ทฉลาดเลือกเลือก ATIA ค่ะ